สวัสดีครับ เด็กๆนักเรียนสายชั้นป สี่ และก็ผู้ปกครอง นักเรียนสายชั้นป สี่ ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการบวกและการลบนะครับ ครับ เรื่องที่จะสอนในวันนี้ก็คือ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะครับ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบนะครับเราจะ มาตรวจสอบความรู้ความเข้าใจกันก่อนนะครับ มาทดสอบดูว่า นักเรียนยังมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานที่จะเรียนในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนตั้งแต่ที่นักเรียนเรียนป สาม มาขึ้นมาป สี่ นี้นะครับ เรื่อง การสลับที่การบวก จำนวนสองจำนวนนะครับ การบวกจำนวนสองจำนวนนั้นนะครับ ยกตัวอย่างครับ สามบวกห้าเท่ากับแปดถ้าเราจะสลับที่ เป็นห้าบวกสาม ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นแปดเหมือนเดิมนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สิบหกบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบสาม ถ้าเราสลับที่กันนะครับก็เป็นเจ็ดบวกสิบหกก็ยังคงเท่ากับยี่สิบสามเหมือนเดิมนะครับซึ่ง จำนวนสองจำนวน บวกกัน สลับที่กันได้นะครับผลบวกยังคงเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ การบวก การบวกจำนวนสามจำนวนนะครับ เมื่อกี้มีแค่สองจำนวนบวกกันนะครับต่อไปนี้เป็นการบวกสามจำนวนนะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ห้า ในวงเล็บห้าบวกสี่ บวกหกเท่ากับสิบห้านะครับก็คือเอาห้ามาบวกสี่ก่อนแล้วค่อย มาบวกกับหกอีกทีหนึ่งก็จะได้ผลลัพธ์เป็นสิบห้านะครับ แต่อีกตัว อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสลับกันนะครับ เอาสี่กับหกมาบวกกันก่อนนะครับห้าบวก ในวงเล็บสี่บวกหกนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็จะเท่ากับสิบห้านะครับ ต่อไปนะครับ อ่านี่นะครับ เก้าร้อยบวกวงเล็บเปิดในวงเล็บนะครับเป็นหนึ่งร้อยบวกเจ็ดสิบแปดนะครับ อันนี้นักเรียนเอาหนึ่งร้อยบวกเจ็ดสิบแปดก่อนนะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วค่อยมาบวกกับเก้าร้อยนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปดนะครับแต่อีกด้านล่างนะครับเป็น เอาเก้าร้อยมาบวกกับ หนึ่งร้อยก่อนนะครับวงเล็บในวงเล็บนะครับเป็นเก้าร้อยบวกหนึ่งร้อยนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยมาบวกกับ เจ็ดสิบแปดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมนะครับซึ่งการบวกสามจำนวนนั้นนะครับ การบวกสามจำนวนนะครับจำนวนสามจำนวนบวกกัน บวกจำนวนสองจำนวนใดก่อนก็ได้ผลบวก ยังคงเท่ากันนะครับก็คือความหมายว่า หมายถึงการบวกสามจำนวนนะครับนักเรียนจะเอาจำนวนไหนบวกกันก่อนแล้วค่อยมาบวกอีกจำนวนหนึ่งก็ได้นะครับผลลัพธ์ยังคงเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ จำนวนใดๆบวกกับศูนย์ครับ จำนวนใดๆบวกกับศูนย์นะครับ เก้าบวกกับศูนย์มันก็ได้เก้า หรือจะเอาเก้าบวก ศูนย์บวกกับเก้าก็ยังคงได้เก้าเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์บวกสี่ร้อยแปดสิบห้าก็เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบห้า สี่ร้อยแปดสิบห้าบวกกับศูนย์ก็ได้สี่ร้อยแปดสิบห้านะครับดังนั้นจำนวนใดๆที่บวกกับศูนย์จะเป็นยังไงครับ จำนวนใดๆ รวมกับศูนย์ ได้จำนวนนั้นนะครับก็คือ เก้าครับเป็นจำนวนใดๆนะครับมาบวกกับศูนย์มันก็ได้จำนวนนั้นก็คือได้เก้านะหรือศูนย์บวกกับเก้ายังไงก็ได้เก้าเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือ จำนวนใดๆที่นำมาบวกกับศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับการบวกและการลบสัมพันธ์กันนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับครูจะเอา สิบเจ็ดมาไว้ข้างหน้านะครับ สิบเจ็ด ลบสิบเท่ากับเจ็ด ในขณะเดียวกันสิบเจ็ดลบเจ็ดก็ต้องเท่ากับสิบนะครับสังเกตดีนะครับ ผลบวกลบด้วยตัวตั้ง จะเท่ากับตัวบวก อีกอันหนึ่งนะครับผลบวกลบด้วยตัวบวกจะเท่ากับตัวตั้ง นะครับสังเกตนะครับ ถ้าครูให้ตรงนี้เป็น ตัวตั้ง เลขสิบนะครับเป็นตัวตั้ง เลขเจ็ดเป็นตัวบวก ผลบวกคือ สิบเจ็ด เอาผลบวกมาเป็นตัวตั้งคือตัวนี้นะเนี่ย ลบด้วยตัวตั้งก็คือลบด้วยสิบเนี่ย มันจะเท่ากับเจ็ดก็คือตัวนี้ นะครับ ต่อไป ครูเอา ผลบวกนะครับผลบวกนี้ มาเป็นตัวตั้งนะครับ ลบด้วย ตัวบวกก็คือตัวนี้เนี่ยตัวบวกเอามาเป็นตัวลบ มันจะได้เป็นตัวตั้งนะครับคือตัวนี้ตัวตั้งนะครับมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ต่อไปนะครับ ยังคงเป็นการบวกและการลบสัมพันธ์กันเหมือนเดิมครับขอยกตัวอย่างอีก ไปเรื่อยๆนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ บวกเก้าสิบ จะเท่ากับหกร้อยสามสิบนะครับ ในขณะเดียวกัน เอาหกร้อยสามสิบมาเป็นตัวตั้งครับ ลบด้วยห้าร้อยสี่สิบจะเท่ากับเก้าสิบ นะครับเอาหกร้อยสามสิบมาเป็นตัวตั้งครับ ลบด้วยเก้าสิบจะเท่ากับห้าร้อยสี่สิบนะครับจะสังเกตเห็นว่าผลบวกลบตัวตั้ง นะครับจะเท่ากับตัวบวก นะครับผลบวกลบตัวบวกจะเท่ากับตัวตั้งนะครับ นะก็คือนี่ฮะ ผลบวก คือผลจากการเอาห้าร้อยสี่สิบบวกกับเก้าสิบ นี่คือผลบวกเอาผลบวกมาเป็นตัวตั้ง นะครับ ลบด้วย ตัวตั้งก็คือ ห้าร้อยสี่สิบนะครับจะได้ เนี่ยจะได้ตัวบวกนะครับเอาหกร้อยสามสิบมาลบเก้าสิบก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบนะครับมันจะสลับกันนะครับ แบบนี้นะครับเป็นความสัมพันธ์ ของการบวกและการลบที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ อีกสักตัวอย่างนะครับ อ่า เป็น สิบลบเจ็ดเท่ากับสามอ่า ต่อไปนะครับ เจ็ดมาบวกกับสามมันจะเท่ากับสิบนะครับเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบต่อไปนะครับ สิบลบสามก็เท่ากับเจ็ดเนี่ยเอาสิบ เอาสิบมาลบสามก็เท่ากับเจ็ดนะครับก็คือสิบลบสามเท่ากับเจ็ดนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างเลขสามตัวนี้นะครับเลขสามจำนวนนะฮะ นะฮะผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งลบผลลบก็เท่ากับตัวลบนะ นี่นะครับ มันจะสลับกันนะครับอีกสักตัวอย่างนะครับ อีกสักตัวอย่างนะครับห้าสิบสี่ลบสิบสองเท่ากับสี่สิบสอง ดังนั้นเอาสี่สิบสองมาบวกกับสิบสองมันจะเท่ากับห้าสิบสี่ เหมือน บรรทัดที่สองเนี่ยนะครับต่อไปนะครับห้าสิบสี่ ลบด้วยสี่สิบสองมันจะเท่ากับสิบสองนะครับประมาณนี้นะครับ ผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งลบผลลบเท่ากับตัวลบนะครับ งานที่จะมอบหมายให้นะครับ อยู่ที่หน้าสามสิบเก้านะครับสามข้อนะครับ ซึ่ง ในสามข้อนี้นะครับ ให้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ข้อใหญ่ละหนึ่งข้อนะครับหนึ่งข้อย่อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ ครูขอยกตัวอย่างนะครับเริ่มต้นโดยการเขียน ชื่อตัวเองก่อนนะครับ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะแล้วก็วันที่วันพุธ ที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ลอกโจทย์มาก่อนนะครับข้อหนึ่งเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ สองประโยคที่สัมพันธ์กับ ประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ นะครับ ลอกโจทย์มาก่อนนะครับ อ่า เก้า บวกสิบหก เท่ากับสิบห้า ในขณะเดียวกันเอาผลลบมาครับเอาตัวตั้งนะเอาผลลบนี่นะสิบห้าในขณะเดียวกันสิบห้า ลบด้วยเก้า จะเท่ากับหกนะครับ แต่เขาให้เป็น สองประโยคที่สัมพันธ์กันนะครับ อันแรกคือ เก้าบวกสิบหกเท่ากับสิบห้าแล้วใช่ไหมครับดังนั้น สิบห้าลบเก้ามันจะเท่ากับหกเอามาเขียนด้านล่างนี้นะครับสิบห้าลบเก้าเท่ากับหก อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องเป็นสิบห้าลบด้วยหกมันจะเท่ากับเก้านะครับ อ่ะสิบห้าลบหกเท่ากับเก้า สองคำตอบนะครับ ขีดเส้นใต้ด้วยนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับครูอธิบายอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ข้อหนึ่ง เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า ดังนั้นคำตอบจะต้องเป็นสิบห้าลบหกเท่ากับเก้าหรือ สิบห้าลบเก้าเท่ากับหกนะครับ แบบนี้นะครับสิบห้าลบเก้าเท่ากับหกแล้วก็สิบห้าลบหกก็เท่ากับเก้านะครับนี่ตัวอย่างของการเขียน ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะครับ บวกแต่เอามาแสดงเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบที่สัมพันธ์กันนะครับ อ่าอีกหน้าต่อไปนะครับเป็นข้อสองนะครับข้อสองใหญ่นะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดง การลบที่สัมพันธ์ กับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้นะครับอ่าข้อสองใหญ่นะฮะอ่าดูนะฮะ ข้อหนึ่ง สิบเอ็ดลบแปดเท่ากับสาม อ่าแสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่านะครับแสดงว่าตอบ สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด อ่าอีกอันหนึ่งครับ เป็น ในเมื่อสิบเอ็ดลบแปดเท่ากับสาม นะครับ สิบเอ็ดลบแปดเท่ากับสาม ในขณะเดียวกันถ้า สลับกันนะครับก็คือสิบเอ็ดลบสามก็ต้องเท่ากับแปดนะครับ อันนี้นะครับสิบเอ็ดลบสามเท่ากับแปด นะครับถ้าเป็นการลบนะครับจะต่างกับข้อหนึ่งนะครับถอยหลังให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ เป็นสิบเอ็ดลบแปดเท่ากับสาม สิบเอ็ด ลบแปดเท่ากับสามนะครับดูดีๆนะครับ ตอบสามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด อีกอันหนึ่งครับ สิบเอ็ด ลบแปดเท่ากับสามใช่ไหมครับดังนั้นสิบเอ็ดลบสามต้องเท่ากับแปดนะครับนี่คือลักษณะการทำของข้อสองใหญ่นะครับ นักเรียนก็ทำต่ออีก จนครบทุกข้อนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อสามใหญ่นะครับเขียนชื่อก่อนนะครับนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยทุกหน้านะครับ ข้อสามนำจำนวนที่กำหนดให้ มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก สองประโยค และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบสองประโยคที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับอ้าว โจทย์บอกมาเลยนะครับยี่สิบเอ็ด สิบ สามสิบเอ็ด แสดง การบวกที่สัมพันธ์กันนะครับแสดงว่า สามสิบเอ็ดจะต้องเป็นคำตอบแน่ๆนะครับยี่สิบเอ็ดมาบวกกับสิบจะได้สามสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นประโยคแรกก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดบวกสิบได้สามสิบเอ็ดประโยคสัญลักษณ์อันที่สองที่แสดงการบวกก็ต้องเป็น ในเมื่อยี่สิบเอ็ดบวกสิบเท่ากับสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับก็สลับกันครับเป็น สิบบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับสามสิบต่อไปเป็นประโยคแสดงการลบอ่ะอะไร ที่มากที่สุดครับก็คือสามสิบเอ็ดมาเป็นตัวตั้งซะ อ่ะสามสิบเอ็ดลบ สิบเท่ากับยี่สิบเอ็ด อ่ะในขณะเดียวกันสามสิบเอ็ดลบยี่สิบเอ็ดก็ต้องเท่ากับสิบนะครับอ่ะถอยหลังให้ดูหนึ่งนิดนึงอีกรอบนึงนะ อ่ะยี่สิบเอ็ด สิบ สามสิบเอ็ด อะไรบวกกันแล้วได้สามสิบเอ็ดก็ต้องเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสิบได้สามสิบเอ็ดคำตอบแรกก็ต้องเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสิบเท่ากับสามสิบเอ็ด สลับกันครับสองประโยคใช่ไหมครับในเมื่อยี่สิบเอ็ดบวกสิบเท่ากับสามสิบเอ็ด ก็ต้องเป็น สิบบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับได้ครบสองประโยคแล้วการบวกต่อไปเป็นประโยคการลบนะครับก็จะเป็น สามสิบเอ็ดลบสิบ ได้ยี่สิบเอ็ดในเมื่อสามสิบเอ็ดลบสิบได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเอ็ดก็ต้องเข้ากับสิบนะสลับกันนั่นเองนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับนี่ก็ทำให้ครบทุกข้อนะครับ งาน ที่ครูมอบหมายให้มีสามข้อใหญ่ทำให้ครบทุกข้อนะครับสวัสดีครับ